ทองคำที่ขึ้นพรวดในโรงรับจำนำได้สร้างความวุ่นวายและทำให้เงินหมุนเวียนอย่างรวดเร็วผู้ใช้บริการรีบเร่งใช้บริการจำนำทองและขยายวงเงินจำนำทำให้สถานธนานุบาลต้องเร่งระดมเงินทุนสำรองเพื่อสนับสนุนการหมุนเวียนเงินดร.สมบัติชนะสิทธิ์ผู้บริหารเทศบาลตำบลแม่ขรีพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานธนานุบาลของเทศบาลตำบลแม่ขรีพร้อมกับการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจำนำทองคำและการใช้เงินทุนสำรอง เขากล่าวว่าราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผู้มาใช้บริการกับสถานธนานุบาลมากขึ้น ผู้คนนำทองมาจำนำเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายและลงทุน ทำให้เงินหมุนเวียนในสถานธนานุบาลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีบางรายที่ได้นำทองมาจำนำก่อนหน้านี้ก็ยังต่อยอดเพิ่มวงเงินจำนำขึ้นอีกเท่าตัว เมื่อมาชำระดอกเบี้ยทำให้สถานธนานุบาลต้องเร่งระดมเงินทุนสำรองมาจ่ายหมุนเวียน เทศบาลตำบลแม่คารีต้องกู้เงินจากธนาคารกรุงไทยเพื่อเสริมสภาพคล่องให้สถานธนานุบาลจำนวนห้าสิบล้านบาท เพื่อเพิ่มเงินทุนสำรองในการใช้หมุนเวียนซึ่งปัจจุบันแต่ละวันมีผู้เอาทรัพย์มาใช้บริการสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีประมาณสองล้านบาทและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีมีผลกำไรกว่าสิบหกล้านบาท ดร.สมบัติกล่าวเพิ่มเติมว่าราคาทองอยู่ในช่วงขาขึ้นเป็นไปตามภาวะกระแสเศรษฐกิจโลกทำให้มีผู้มาใช้บริการกับสถานธนานุบาลมากขึ้น เพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายและลงทุนมีบางรายที่ได้นำทองมาจำนำในครั้งแรก และเมื่อมาชำระดอกเบี้ยก็ยังสามารถต่อยอดเพิ่มราคาจำนำเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเช่นมีผู้ที่เคยวางจำนำเพื่อเอาเงิน สองหมื่น บาท แต่พอมาที่ทองคำปรับตัวเป็นขึ้น จึงได้ปรับวางต่อขอเพิ่มเงินขึ้นอีก สองหมื่น บาท รวมเป็น สี่หมื่น บาทเป็นต้น สถานธนานุบาลของเทศบาลทั่วประเทศมีรูปแบบแนวทางที่จะต้องนำเงินมาสำรองหมุนเวียนเพื่อรับบริการผลิตภัณฑ์ที่ประชาชนและผู้ประกอบการมาวางผลิตภัณฑ์เพื่อเอาเงินนำไปบริหารจัดการในครัวเรือนและลงทุนซึ่งสถานธนานุบาลเป็นหน่วยธุรกิจสร้างรายได้สร้างงานและสร้างเศรษฐกิจให้หมุนกระจายได้ทั่วประเทศ นายธีรวีพึ่งตำบลผู้จัดการสถานธนานุบาลของเทศบาลตำบลแม่ขรีกล่าวว่าสถานธนานุบาลเทศบาลตำบลแม่ขรีได้กลายเป็นธนาคารชุมชนโดยปริยายมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากในแต่ละวันซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์เป็นทรัพย์เช่นทองรูปพรรณถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลิตภัณฑ์เครื่องมือทางด้านการเกษตรประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองล้านบาทวันผู้มาใช้บริการมีประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจทั้งขนาดเล็กขนาดกลาง เพื่อนำเงินไปลงทุนต่อยอดทางด้านธุรกิจ ในวงเงิน สองล้านบาทวันที่หมุนออกจากสถานธนานุบาลไปยังผู้ประกอบการทำให้เงินหมุนสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ขับเคลื่อนไปในทิศทางดี ทางสถานธนานุบาลต้องใช้เงินสำรองหมุนเวียนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เพื่อสนับสนุนการหมุนเวียนเงินในช่วงที่ทองคำปรับตัวขึ้นที่เกือบแต่ เจ็ดหมื่น บาท หนึ่งบาท ทางสถานธนานุบาลจึงต้องหาเงินมาสนับสนุน ห้าสิบ ล้านบาท สำรองหมุนเวียนไว้รองรับจะพอหรือไม่จะมีการประเมินวิเคราะห์สถานการณ์เป็นรายไตรมาส สถานการณ์ความเสี่ยงราคาทองที่ผันผวนแกว่งทำให้ฝ่ายบริหารสถานธนานุบาลต้องบริหารเป็นเฉพาะกรณีกรณีเช่นทองปรับตัวลงก็ต้องปรับตามและทองปรับตัวขึ้นก็ต้องปรับตามเช่นกันเพื่อให้สอดรับกับการป้องกันความเสี่ยง แหล่งข่าวระดับผู้บริหารสถานธนานุบาลเปิดเผยว่าในช่วงทองขาขึ้นโรงรับจำนำเทศบาลมีผู้มาใช้บริการเพิ่มขึ้นประมาณมากเป็นหนึ่งเท่าตัวที่เป็นหลักคือเอาทองมาวางจำนำเช่นในช่วงขาขึ้นตั้งแต่ หกหมื่น บาท และเกือบจะแตะ เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งประกอบกับระยะนี้โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมและส่วนหนึ่งนำไปลงทุนประกอบธุรกิจทำให้สถานธนานุบาลเฉพาะในเขตย่านเมืองเศรษฐกิจทั้งของรัฐและเอกชน มีการแข่งขันกันอย่างร้อนแรง นายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริประธานกรรมการฝ่ายบริหารกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข เอ็ม ที เอส กล่าวว่ายังมองเป้าหมายราคาทองคำสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะขึ้นไปถึง สี่พันสี่ร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย เหรียญได้หรือทองไทยประมาณ หกสิบเจ็ดพัน ถึง หกสิบแปดพัน บาทซึ่งปัจจัยสำคัญอยู่ที่เรื่องการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนหากไม่คืบหน้าราคาทองก็สามารถขึ้นไปต่อได้ ราคาทองคำช่วงนี้เป็นช่วงการปรับฐานแนวโน้มข้างหน้าคงค่อยๆไต่ขึ้นไปใหม่ซึ่งปัจจัยกระทบต่อราคาคงต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งทุกอย่างต้องรอ ดังนั้นราคาทองอาจจะไม่ได้พุ่งร้อนแรงเหมือนที่ผ่านมา สำหรับการรับจำนำทองคำนายแพทย์กฤชรัตน์กล่าวว่าแม้ทองสุขเองก็มีการรับจำนำทองเป็นปกติแม้ว่าราคาพุ่งขึ้นสูงก็ไม่ได้มีลูกค้ามาขอวงเงินเพิ่มแต่อย่างใดแต่ในช่วงที่ราคาปรับตัวลงมาอย่างช่วงนี้ลูกค้าที่จำนำทองไว้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปตามปกติ ตอนนี้ทองลงมาแล้ว ทำให้แนวโน้มการมาจำนำทองก็น่าจะน้อยลง คือพอราคาลดลงมาแรง หาคนที่จำนำไว้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญ